หน่วยคณิตแสนสนุก เรื่องสัญลักษณ์ตัวเลขที่พบในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่แสนสดใส เด็กๆ จะได้เรียนกับคุณครูตั๊กในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ วันนี้คุณครูตั๊กจะพาเด็กๆ มาเรียนในหน่วยคณิตแสนสนุกค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องสัญลักษณ์ตัวเลขที่เด็กๆ พบในชีวิตประจำวันค่ะ โดยคุณครูตั๊กจะยกตัวอย่างสัญลักษณ์ตัวเลขที่เด็กๆ พบเห็นได้บ่อยๆ มาให้เด็กๆ ได้ดูกันค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สัญลักษณ์อย่างแรกนะคะ ที่เด็กๆจะพบเห็นได้บ่อยๆเลยก็คือ นาฬิกาค่ะ โดยตัวเลขในนาฬิกานะคะ จะใช้บอกเวลาค่ะ โดยเข็มสั้นจะใช้บอกเวลาเป็นชั่วโมง ส่วนเข็มยาวจะใช้บอกเวลาที่เป็นนาทีค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือตาชั่งค่ะเด็กๆ เด็กๆ เห็นตาชั่งที่ไหนบ้างคะ เด็กๆ เคยเห็นที่ไหนบ้างนะ คุณครูเคยเห็นที่ตลาด เคยเห็นที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ โดยตัวเลขในตาชั่งนะคะ จะใช้บอกน้ำหนักของสิ่งของที่เรานำไปชั่งนั่นเองค่ะ และอย่างต่อไปนะคะ ก็คือเครื่องคิดเลขค่ะ โดยเครื่องคิดเลขจะใช้ในการคำนวณตัวเลข เด็กๆ เคยเห็นเครื่องคิดเลขไหมคะ แล้วเด็กๆใช้เครื่องคิดเลขทำอะไรบ้าง โอ้ คุณครูใช้เครื่องคิดเลขในการคิดคำนวณราคาสินค้า หรือตัวเลขที่มีจำนวนหลายๆหลักค่ะเด็กๆ และต่อไปนะคะ ก็คือเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นี้เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในชีวิตของเราเลยนะคะ เด็กๆควรพกเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครอง พกไว้ในกระเป๋าเผื่อเด็กๆมีความจำเป็นที่จะต้องโทรหาผู้ปกครอง ก็สามารถบอกหรือขอความช่วยเหลือจากคุณครูในห้องได้นะคะ และต่อมาก็คือตัวเลขที่ใช้บอกความสูง ว้าว เด็กๆเห็นไหมคะว่ายีราฟสูงเท่าไหร่เอ่ย โอ้เก่งมากเลยค่ะ และอย่างสุดท้ายที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆนั่นก็คือปฏิทินค่ะ โดยตัวเลขในปฏิทินจะใช้บอกได้ทั้งวัน เดือน แล้วก็ปีพศด้วยค่ะ อย่างเช่น ปีนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะประกอบไปด้วยเลขสอง เลขห้า เลขหก และก็เลขห้าค่ะ นอกจากตัวเลขที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูในวันนี้ แล้วเด็กๆเคยเห็นตัวเลข ที่ไหนกันอีกบ้างคะ เวลาเราไปเดินซื้อของกับคุณพ่อคุณแม่ให้เด็กๆสังเกตราคาสินค้านะคะ ว่าเขาใช้ตัวเลขในการบอกราคาสินค้าหรือเปล่า หรือเด็กๆสามารถพบเห็นตัวเลขที่ไหนได้อีกบ้าง อย่าลืมนำมาแบ่งปันความรู้กันนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูตั๊กต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมที่หนึ่ง ให้เด็กๆวาดภาพแปลงร่างตัวเลขตามจินตนาการ พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ กิจกรรมที่สอง ให้เด็กๆระบายสีภาพตัวเลข หนึ่งถึงห้า ให้ตรงกับสีที่กำหนด เด็กๆอย่าลืมวาดภาพต่อเติมด้วยนะคะ กิจกรรมที่สาม ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประ พร้อมระบายสีให้สวยงาม กิจกรรมที่สี่ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประ แล้วจับคู่รูปร่างกับสิ่งของให้ถูกต้อง พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ กิจกรรมที่ห้า ให้เด็กๆนับจำนวนภาพแล้วระบายสีตัวเลขที่ตรงกับจำนวนภาพ เด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ